ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่อโมริมไม่กังวลเรื่องขายนักเตะออกพอใจภาพรวมการเสริมทีมล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมกุนซือปีศาจแดงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมปรีซีซั่นที่สหรัฐว่าทีมปีศาจแดงจะไม่ขายนักเตะออกไปในราคาที่ถูกๆอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าตอนนี้ทีมจะต้องการปล่อยตัวนักเตะบางคนออกจากทีมก็ตามซึ่งหากว่าสุดท้ายแล้วไม่มีทีมพร้อมจ่ายเงินตามที่ทีมปีศาจแดงต้องการตัวของนักเตะคนนั้นก็จะยังคงเป็นนักเตะของแมนยูต่อไปแต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาว่าตัวนักเตะที่ไม่ได้ย้ายออกจากทีมจะได้กลับสู่ทีมชุดใหญ่หรือไม่โดยอโมริมกล่าวระหว่างที่พาลูกทีมทัวร์สหรัฐว่าเจสันวิลค็อกและโอมานเบอราดาทั้งสองผู้บริหารของทีมมีหน้าที่ขายนักเตะจำนวนหนึ่งออกจากทีมไปแต่ถ้าหากในกรณียังไม่สามารถตกลงกับทีมใดๆได้นักเตะเหล่านั้นก็จะยังต้องอยู่กับทีมต่อไปเราต้องการขายนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเพื่อเปิดช่องให้นักเตะใหม่ได้ย้ายเข้ามาและนักเตะบางคนก็บอกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องการย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ผมจะบอกว่าเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องนักเตะย้ายเข้าอีกก็เป็นได้โดยกลุ่มนักเตะที่แมนยูต้องการขายออกจากทีมในเวลานี้มีอเลฮันโด กานาโช เจดอนซานโช แอนโทนี ไทเรลมาลาเซียซึ่งตอนนี้ก็มีหลายทีมให้ความสนใจนะครับแต่ยังไม่สามารถปิดดีลได้เนื่องจากว่านักเตะหลายคนยังเลือกสโมสรที่ต้องการไปเล่นมากที่สุดโดยอโมริมกล่าวทิ้งท้ายว่าในเวลานี้แมนยูต้องระมัดระวังอย่างมากในการซื้อนักเตะแต่ถ้าต้องเริ่มต้นฤดูกาลด้วยนักเตะที่มีอยู่ในตอนนี้ผมก็พร้อมให้เป็นแบบนั้นเพราะว่านักเตะที่เรามีอยู่ตอนนี้ทุกคนต่างอยากเล่นให้แมนยูซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับทีมของเราลูเบนอโมริมระบุสำหรับนักเตะที่แมนยูต้องการขายส่วนมากก็มีทีมสนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าติดที่ตัวนักเตะเลือกสโมสรเยอะเท่านั้นเพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีข่าวว่าอันนัสเซอร์ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับมาขอซื้อตัวกานาโชแต่ว่าตัวนักเตะได้ตอบปฏิเสธและตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าตัวของแอนโทนีจะตอบรับข้อเสนอจากอันนัสเซอร์หรือไม่นะครับที่ล่าสุดทีมจากซาอุดีอาระเบียได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวแอนโทนีแล้วก็หวังว่าจะขายออกได้อีกสักคนสองคนนะครับสำหรับนักเตะปีศาจแดงโดยเฉพาะกลุ่มนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงๆอย่างเจดอนซานโชและแอนโทนีส่วนไทเรลมาลาเซียกับกานาโชส่วนตัวแอดมินมองว่าต่อให้ขายไม่ได้จริงๆก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพราะว่านักเตะสองคนนี้ไม่ได้รับค่าเหนื่อยสูงเท่าไหร่นัก ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูมีลุ้นเซมมัวนี่รามอสสองกองหน้าที่ปารีสพร้อมปล่อยดูเหมือนว่าตัวเลือกจะเริ่มน้อยลงนะครับสำหรับการหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดทางด้านล็อบดอสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น รายงานว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดการคว้าตัวเบนจามินเซโก้และโอลี่วัตกินตัวเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขาในเวลานี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีอีกสองแข้งก็คือโคโลมูอานี่กับกอนซาโลรามอสสองกองหน้าที่ปารีสพร้อมปล่อยออกจากทีมในราคาที่ไม่เกินเอื้อมสำหรับแมนยูโดยเป็นที่เข้าใจกันว่าลูเบนอโมริมกุนซือของทีมปีศาจแดงในตอนนี้กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาแก้ปัญหาเกมรุกของทีมและจากการที่ทีมไม่ได้ไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้แมนยูต้องพลาดเป้าหมายกองหน้าไปแล้วสองรายก็คือเลียมดีแลบที่ย้ายไปร่วมทีมเชลซีและวิกตอร์โยเคเลสที่ย้ายจากสปอร์ติ้งไปอยู่กับอาร์เซนอลทำให้ทีมปีศาจแดงต้องมองไปหาเป้าหมายอื่นและตอนนี้ก็มีข่าวอย่างหนักกับเบนจามินเซโก้และโอลลี่วัตกินแต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีค่าตัวเกินหกสิบล้านปอนด์ซึ่งถือว่ายังเป็นอุปสรรคสำหรับทีมปีศาจแดงเนื่องจากว่าแมนยูยังไร้ผู้เล่นขาออกที่ทำเงินเข้าสู่สโมสรทำให้ล่าสุดทางด้านล็อบดอสันได้รายงานว่าแมนยูอาจต้องมองหาตัวเลือกอื่นเพิ่มอีกซึ่งเป็นสองกองหน้าจากทีมแชมป์ยุโรปอย่างเปเอสเชโดยมีชื่อของมูอานี่ที่ซัดไปสิบประตูจากการลงสนามยี่สิบสองนัดระหว่างที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับยูเวนตุสในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลล่าสุดและอีกหนึ่งคนก็คือกอนซาโลรามอสที่อยู่ในโผด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ตัวของรามอสอยู่ในสถานะตัวสำรองเท่านั้นและทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็ให้ไฟเขียวเปิดทางกอนซาโลรามอสหาทีมใหม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าตัวของรามอสจะจบฤดูกาลที่สองกับเปเอสเชด้วยผลงานที่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับยิงไปได้ถึงสิบแปดประตูจากการลงสนามทั้งหมดสี่สิบเอ็ดนัดรวมทุกรายการแต่ว่าในจำนวนสี่สิบเอ็ดนัดนั้นตัวของรามอสได้ลงตัวจริงไปเพียงแค่สิบหกเกมเท่านั้นทำให้เปเอสเชพร้อมขายหากได้รับข้อเสนอจำนวนห้าสิบล้านปอนด์สำหรับกอนซาโลรามอสส่วนมูอานี่เปเอสเชตั้งราคาถูกกว่าเพียงแค่สี่สิบสี่ล้านปอนด์เท่านั้นและมีรายงานว่านักเตะทั้งสองได้ถูกเสนอให้กับทีมปีศาจแดงนะครับที่กำลังมองหากองหน้าคนใหม่โดยจะขึ้นอยู่กับว่าทีมปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวหนึ่งในสองกองหน้าจากปารีสอย่างจริงจังหรือไม่ก็ถือว่าเป็นอีกสองตัวเลือกที่น่าสนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโคโลมูอานี่หรือว่ากอนซาโลรามอสแต่ส่วนตัวแอดมินอยากได้รามอสมากกว่านะครับเพราะขึ้นชื่อว่านักเตะโปรตุเกสส่วนมากมาเล่นให้กับแมนยูมักจะเล่นได้ดีแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบคนไหนมากกว่ากันระหว่างโคโลมูอานี่หรือว่ากอนซาโลรามอสลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อเผยเสือใต้ติดต่อแมนยูเดินดีลการ์นาโชสาธุขอให้ขายได้สักทีเถอะครับอย่ามีแค่ข่าวว่าสนใจยื่นเงินมาเลยล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าตอนนี้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้ติดต่อโดยตรงกับแมนยูเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อสอบถามถึงโอกาสความเป็นไปได้ในการคว้าตัวการ์นาโชแนวรุกเจ้าปัญหาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปค้าแข้งในเยอรมันโดยสื่อเจ้าดังอย่าง อี เอส พี เอ็น ได้ออกมารายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าทีมเสือใต้ของกุนซือแวงซองกอมปานีหวังปาดหน้าทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างแอสตันวิลล่าและเชลซีในการคว้าตัวการ์นาโชแนวรุกจอมโพสโซเชียลด่าโค้ชไปร่วมทีมหลังจากที่บักการ์นาโชด่าอาโมริมและถูกไล่ให้ไปหาทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนทางด้านทีมเสือใต้ก็กำลังมองหาตัวรุกริมเส้นเข้ามาเสริมทัพและยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวหลุยส์ดีอาร์ตมาจากลิเวอร์พูลได้ทำให้ดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมเสือใต้ได้หันมาสอบถามแมนยูเกี่ยวกับราคาค่าตัวของการ์นาโชโดยก่อนหน้านี้ทีมปีศาจแดงเคยตั้งราคาการ์นาโชไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่ตอนนี้มีรายงานว่าแมนยูพร้อมขายการ์นาโชด้วยค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นโดยทางด้านปีศาจแดงอาจจะใส่ออปชั่นส่วนแบ่งสำหรับการขายครั้งต่อไปนะครับซึ่งตัวของการ์นาโชทำผลงานไปได้ สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด ห้าสิบแปด เกมในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้จะมีรายงานว่าตัวนักเตะต้องการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปมากกว่าการย้ายไปเล่นในต่างแดนท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับเชลซี แอสตันวิลล่าถ้าจะขายในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์จริงก็น่าจะมีออปชั่นส่วนแบ่งในการขายครั้งต่อไปสำหรับการ์นาโชอย่างแน่นอนและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ